สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kitchenmall Channel นะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องรีดเส้นตัดเส้นของ Kitchenmall นะครับ โดยผมจะทำบะหมี่ไข่สดนะครับ แล้วก็นำมารีดแล้วก็มาตัดเส้นให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของบะหมี่ไข่สดนะครับ วันนี้ก็มี
แป้งนะครับ ไข่ น้ำมันมะกอก และน้ำครับ
ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากเครื่องรีดแป้งรีดเส้นจาก Kitchenmall นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับธุรกิจต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเส้นไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือแม้แต่ร้านอาหารที่ใช้เส้นในการทำอาหารนะครับ แล้วก็ เครื่องนี้เนี่ยยังตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็ประหยัดเวลาให้กับธุรกิจของทุกๆท่านได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าอยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ หรือว่าที่ และสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Kitchenmall Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ